สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใส Family นะครับผม วันนี้ก็มาดูน้องรุ่งฟ้าออกกำลังกายอีกแล้วครับ ออกกำลังกายตอนเช้าๆ วันนี้ก็เป็นวันที่มีหมอกลงด้วยนะครับผม บางๆ ออกกำลังกายก็ออกคู่กับโกโก้เหมือนเดิมครับผม มาแล้วครับ เจ้าประจำครับ เพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์กันครับผม พอวิ่งอันนี้ไล่กวดสู้ไม่ได้ก็จะวิ่งไปซบแม่นะครับผม ให้แม่ช่วย เพิ่งออกมาครับผม ก็เลยยังไม่คึกคักเท่าไหร่เท่าที่ควรนะครับผม ส่วนแม่ก็พากันอาบฝุ่นครับผม โอ้ เล่นกันสนุกเลยครับ โอ้ โอ้ โกโก้ ถ้าน้องรุ่งฟ้าไม่เข้ามาแหย่ ไม่ออกมาแหย่ ก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับผม เพราะว่ากลัวแม่ฟ้าใสนะครับผม ต้องให้น้องรุ่งฟ้าเนี่ยวิ่งออกมาเองถึงจะกล้าเล่น ช้างตัวใหญ่ก็จะหมุนตัวช้านะครับผม เฮ้ โก้ โบราณว่าไว้ว่าถ้าถูกช้างไล่เนี่ย ให้วิ่งซิกแซกนะครับผมอย่าวิ่งทางตรง เพราะว่าถ้าวิ่งทางตรงมัน จะสู้มันไม่ได้ครับผม เพราะว่าตัวเขาใหญ่ก้าวขาได้เร็วจะวิ่งเร็วมากครับ แต่ถ้าวิ่งซิกแซกนี่ ตัวเขาใหญ่เขาจะเอี้ยวตัวได้ช้ามากครับผม แม่เริ่ม ตามแล้วครับ <laughs> ใช้หาง ขู่นะครับผม วิ่งเล่นเหนื่อยก็มาพักก่อนครับ <laughs> โกโก้จะให้กดอย่างเดียวครับตอนนี้ เอาสิเอาสิเอา เอา แม่แสนรักก็กินนะครับผม คนนี้เป็นสายกินอยู่แล้วครับ มาอยู่นี่ เพราะว่าถ้าปล่อยให้วิ่งตามกันก็จะพากันวิ่งไม่หยุดครับ ก็เลยต้องผูกไว้เชือกเดียวครับ ผูกไว้ก็ไม่มีอะไรทำก็จะกินอย่างเดียวครับ เพราะว่าอาหารก็มีผู้ใจดีมาคอยช่วยเหลือให้ตลอดครับผม ขออภัยครับ ขอบคุณทุกๆ ท่าน FC ทุกท่านนะครับผม ที่คอยช่วยเหลือค่าอาหารของช้างนะครับผม คอยส่งคะแนนช่วยเหลืออาหารช้างของเรานะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยครับผม ทำให้ช้างได้กินอร่อยกินอิ่มนะครับผม เช้าๆ แล้วก็ปล่อยให้ช้างวิ่งเล่นได้ออกกำลังกายครับ ทั้งแม่และลูก แม่ก็ได้บริหารลำไส้ครับผม ลูกก็ได้ว่าบริหารร่างกายจะได้ไม่เครียดครับผม ร่างกายจะได้ไม่อ่อนแอ จะได้ไม่มีโรค ซึ่งโรคเฮอร์ปีนี่เป็นอันตรายครับ เฮ้ เป็นเพราะว่าช้างเนี่ยอ่อนแอ หรือไม่ก็เครียดครับผม ซึ่งเป็นสาเหตุให้ช้างล้มมาหลายเชือกแล้วครับ เราได้วิ่งออกกำลังกายอย่างนี้ก็ให้ช้างไม่เครียดครับ ส่วนแม่ฟ้าใสนี่ที่ไม่สบายคราวนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินครับผม เป็นช้างตกงาน ช้างตกงานก็ไม่มีงานทำก็จะยืนอยู่กับที่ครับผม ไม่ได้เดินออกกำลังกาย ลำไส้ไม่ได้ทำงาน ก็เลยทำให้ลำไส้ไม่สามารถขับมูลออกมา แล้วก็ทำให้ท้องอืด เฮ้ โก้ โก้ รู้สึกว่าวันนี้จะเล่นแรงนะครับผม มาแล้วครับ มีคนมาแล้วก็ไป อันนี้นะครับ ไปรับแขกครับ โกโก้ เป็นหมารับแขกประจำโรงช้างครับผม ใครมาก็จะรักเอ็นดูโกโก้นะครับผม เพราะว่าเป็นหมารับแขกครับ มันไปแล้วครับ คิดว่ามีคนเอาอาหารมาให้นะครับ สำหรับโกโก้ ไม่สนใจน้องรุ่งแล้วครับ น้องรุ่งก็อยู่กับแม่ก่อนครับ รอพี่โกโก้ ลองสังเกตดูว่าถ้าไม่มีโกโก้ น้องรุ่งจะเล่นไหมครับผม ยืนกินอยู่กับที่ครับ ไม่มีเพื่อนเล่นก็ไม่เล่นครับ มาเล่นเชือกดีกว่า ไม่มีเพื่อนเล่น ครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับความเมตตาที่มีต่อครอบครัวของเรานะครับผม ครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ฟ้าใส แม่แสนรัก และก็น้องรุ่งฟ้านะครับผม แล้วก็แม่แก้วตาที่อยู่กับพ่อพลายโอเล่ แล้วก็น้องแสนรัก เอ้ย น้องพอใจลูกแม่แสนรักด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีครับ